มากินข้าวนำกันพี่น้องพักเที่ยงพี่น้องพักเที่ยงกินข้าว
กินข้าวอีกแล้ว
นี่พี่น้องมายามพี่น้องก็เลยพักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวอีกแล้ว
กินข้าว
เป็นมื้อที่สองแล้วนี่
กินข้าวนำกันพี่น้อง
อาจจะมีมื้อที่สามตอนแรกอีกได้บ่
มีแต่ได้ก็กินได้หมดล่ะ
มื้อนี้มาล้มทับยายรัตมัดหมี่ละมื้อ เป็นภาระมืดมือเลย
ย่านแต่ว่ามีผู้มาหาเป็นภาระล่ะพี่น้องเอ้ยดีใจล่ะมีผู้มาหาก็ดีใจล่ะพี่น้อง อยากกินก็นี่กินตามเกิดตามนี่ล่ะพี่น้องกินตามมะฮุ่งล่ะพี่น้อง
มื้อนี้ฝากท้องว่าอร่อยแล้วครับ
นี่ยังก็กินนั่นล่ะเฮาเรากินตามภาษาบ้านๆล่ะพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เป็นอัน เจ้าไห้เจ้าหน้าพี่น้องกินแบบภาษาบ้านหน้านี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้กินดูกินนั่นคือหมูดอกกินแบบ บ้านๆนี่ล่ะพี่น้องไม่กินก็ได้ พี่น้องมายามดีใจหลายก็ กินตำหุ่งไปกันตัวพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง